<laughs> ไม่เป็นไร พี่แซวเล่นไปงั้นแหละเดี๋ยวเจอกันดึกๆนะผมจะดูแต่ พี H โฟร์ พี จงเจริญ โอเคครับพี่ขอ checkpoint ตัวนี้หน่อยนะครับผม เออใช่ไหมแล้วทำไมพี่ไม่มาช่วยวะคือมึงมาช่วยกูก็จบแล้วปะ อ๋อยิงลูกตาแสดงว่ามันมีอ่ามือซ้ายมือขวาชัวร์ครับ โอ้ย ลืมตาเจ้าตาวิเศษเห็นนะ เลือดครึ่งหลอดโว้ย ได้สองที มันเหลือสี่ขีดสุดท้ายครับ นั่นแหละ ถ้ามันง่ายอย่างเงี้ยมันต้องมีแขนอีกข้างนึงเชื่อดิแล้วก็ล่างสุดท้ายกูว่ารวมสองแขนชัวร์ อ้าวแขนแตกว่ะ อย่าบอกว่าเป็นขามานะ มาแล้วมาแล้วลูกพี่กูมาแล้ว <laughs> กูว่าแล้ว แขนอีกข้างของเขา เดี๋ยวรอบนี้คือยังไง รอบนี้มัน รอบนี้มันเร็วกว่าตรง อู้รอบนี้เขา เขาหยิบเราได้ครับ รอบนี้เขาหยิบเราต่อยแน่นอนครับ อุ้ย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  มันหยิบพี่แน่นอนชัวร์มันหยิบมันหยิบแล้วก็แทกแล้วก็ต่อยลงมาแน่นอนนะ ชิบอุ้ย ไปก่อน อุ้ย นี่นะมึง เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ว่ะ ลงมาเพื่อนลงมาเพื่อน อีกน่าจะอีกสองที อุ้ย ไม่ได้ว่ะว้าช่วยด้วยเฮลนั่นไงกูว่าแล้วโอ้โหรถเยอะ เมื่อกี้คือกระชั้นไปหน่อยนะ หมอน้ำแปลกสวัสดีครับ โอ้โห มาครับ แขนขวาผู้ถูกผนึกแขนซ้ายผู้ถูกผนึก อ่ามึงมาเป็นตู้ไอติมเลยมึง แล้วจะยิงไงวะเนี่ย ยิงไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดอ๋อโอเคครับเข้าใจแล้วครับ คือต้องใช้ระเบิดของเขานะครับผม อีแน่ เรียกผมพ่อแมวสวัสดีครับผม สมัยละอ่อนนะเล่นทั้งวันจนมึนไง นี่ผมหมดเงินกับเกมนี้เยอะมากเลยนะ ไอ้เชี่ยกระโดดได้อีกแซด ไม่ไหวแล้วครับขอ ขอโดบหน่อยครับ ขอโดบครับขอโดบ มันมีลูกเล่นใหม่อ่ะ ระเบิดมันดิ้นได้เมื่อกี้เนี่ย หนึ่งสอง เอี้ยโอ้ยแม่งมีเขาดาวเจ็ดวิยัดแค่ เดี๋ยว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 โอเคต้องล่อหลอกต้องกระโดดล่อหลอกมันอันนี้อันนี้ อันนี้สามวิโอเค อันนี้สไลด์หลบฟึบโอเคครับแล้วก็รอแรงโน้มถ่วง ด่านนี้ผมโดนถัง E หมดแม็ก <laughs> โดนไหมโดนครับอีกทีเดียวครับ อีกทีเดียว อีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว อันนี้น่าจะเฟสหนึ่งนะ โอ้โหเจ็ดยัดแค่ กระโดดกระโดดกระไม้เพียบ โอ้ยแม่งเอ้ยอีกทีเดียวเอง ห้าครับ โอเคตายเหรอมึง <laughs> ยังเหลืออีกล่างครับ เวรกรรม เหลือไอหัวล้านอีกล่างหนึ่งครับ โอ้โหเดี๋ยวนะคือ คืออะไรคือต้องกระโดดให้ได้ได้จังหวะที่เป๊ะที่สุด แล้วถึงจะสร้าง damage ให้มันได้โอ้โห กระโดดสูงโดนหนามครับ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กระโดดสูงไม่ได้ครับกระโดดสูงไม่ได้ ต้องมือเบาโคตรๆ อุ้ยแม่งไม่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  อุ้ย ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง แม่งเอ้ยอุ้ยหนาม จังหวะอมตะครับ ไม่ไหวแล้วด็อกเตอร์ พี่ชายอยู่ไหน อีกขีดเดียว อีกขีดเดียวอีกขีดเดียว นี่ไงเม็ดเดียวก็เสียวได้ครับ <laughs> จูรูโนดิโอ อารมณ์ประมาณแบบเคนชินอะไรประมาณนั้นอะ มาครับเราต้องมาดูจังหวะมัน โอ้โหมึงยิงบีมได้ยัดแค่ หมอมันเล่นอาวุธแรงโน้มถ่วงครับ โอ้โห ต้องหลบยังไงไอ้ท่าเนี้ย อุ้ยเดี๋ยวนะทางอี ต้องหยุดเวลาเหรอ โอ้โห มันมีแพ้อาวุธอะไรปะเนี่ยหรือว่าจะใช้แมวดีวะ ใช้แมวไหมถังอีสุดท้ายแล้วครับเมื่อกี้แต่เรา save state ไว้นะเมื่อกี้นี้ เชี่ยอะไรกับมึงเนี่ย อุ้ย โอ้โหแมว แมวมึงไม่มีประโยชน์เลย อุ้ยยิงไม่ได้ครับน่าต้องใช้อ่า Rock Blaster สู้อย่างเดียว โอ้โห ไม่นะพี่มีโอกาสอยู่เพราะพี่ save state ไว้ อ่า โอ้ยเฮียมีไฟอีก โดนทีเดียวแตกว่ะ เติมเลือดได้อีกสองครั้งครับ อุ้ยท่านี้หลบไอ้ท่านี้หลบได้นะแต่ท่ายิง beam โอ้ไม่ได้แล้วว่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันคือมันเติมยาหมดอะ แต่กลัวมันมีร่างสองอะดิ ไอ้เหี้ยชาร์จพลังไอ้สัส สู้ชีวิตกว่าเกมโจโจ้ All Star Battle <laughs> เพมันไม่เหมือนกันไงอันนั้นเรามันยังกดตุ้มตามตุ้มตามได้ใช่ไหม อันเนี้ยแม่งต้อง skill นิ้วอย่างเดียวอะเอาตรง จะหลบกระสุนหรือไม่หลบโดนไม่โดนแม่งขึ้นอยู่กับนิ้วเรา Where are you hell มีอะไรให้ช่วยเปล่าเพื่อน พี่อันนี้เกมมือถือป่ะเล่นในมือถือได้นะเกมเล่นในมือถือได้นะ ลงอ่าอีมูของเกมบอยคัลเลอร์ก็แล้วก็โหลด ROM ตัวนี้ไปเล่นก็เล่นได้นะเกมชื่อยาเหรอ Mega Man World ห้าลงท้ายด้วย DX นะ DX คือมันเอามาทำเป็นสีนะครับผมเมื่อก่อนมันเป็นเกมขาวดำนะเกมนี้ Robot can light in peace maybe My fusion reactor is going critical and ก็คือฐานมันจะระเบิดแล้วนะ ซัสตา แล้วไอ้ซันสตาร์เขาบอกว่ามึงรีบไปเดี๋ยวนี้อย่าลีลา เดี๋ยวยานแม่จะระเบิดแล้ว